กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้องไม้แก้วครับท่านผู้ชมเนาะ น้องไม้แก้วเพิ่นว่าเพิ่นฝันครับท่านผู้ชมฝันว่า เหาขึ้นหัวครับท่านผู้ชม เหาไปโรงเรียนเนาะครับเนาะหมู่จับเหาใส่ในหัวครับท่านผู้ชม แล้วก็ให้แม่หวีออกให้ แม่หวีเหาออกให้ครับท่านผู้ชม แล้วก็ฝันเห็นพญานาคว่าซั่น ฝันเห็นพญานาคสามตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะฝันเห็นปู่พญานาคครับ จักสิแปลเป็นเลขแนวใดเนาะครับท่านผู้ชมน้องไม้แก้วฝันว่าเหาขึ้นหัวครับ ก็ไปรับชมรับฟังกับน้องไม้แก้วครับว่าสิได้เลข3ตัวเด็ดๆหรือ2ตัวตัวใดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ยืนถ่าอยู่หิมซานี่แหละครับท่านผู้ชม ไปรับชมกันครับ ครับน้องไม้แก้วสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ครับผมฝันหรอบ่อีหลาฝันหรอบ่เนาะเว้าสู่ฟังหนะครับ
ฝันแล้วค่ะ
โอ้ยฝันว่าจังไดเนาะน้องไม้แก้ว
ฝันว่าหนูไปโรงเรียน
ไปโรงเรียน
ค่ะ
ครับผม
หนูไปโรงเรียน หนูไปเล่นกับหมู่
ไปเล่นกับหมู่
ค่ะ
โอ้ครับครับ
หมู่ก็หยิบเหามาใส่หนูหู
<laughs> หมู่หยิบเหาใส่หัว โอ้ย
ค่ะ
หมู่เนี่ยได้คือหยิบเหาใส่หัว เนี่ยอะไรต่อครับ
หนูก็กลับบ้านไปก็ให้แม่หวีออกให้
ครับ
หนูหวีเหาลงก็มีแต่ตัวใหญ่
ครับ
ๆตกเปาะแปะเปาะแปะลง
อืมครับครับครับ
แม่ก็เลยหวีให้
หวีเหาออกจากหัวให้
จ้ะ
ครับผม
แม่ก็หวีให้
หวี
หวีว่านะฮะหวีเหา
โอ้โอ้บีเหาเด็ดเหาเด็ดเหา บ่
เด็ดเอา
โอ้เด็ดเหาบ่น้องไม้แก้ว
จ้ะ
โอ้หวีเหาเพิ่นว่าหวีเหาเด็ดเหาเด้อครับท่านผู้ชม แม่เพิ่นก็เด็ดเหาให้บ่
แก่แม่เด็ดเหาให้
เหาจักตัวน้องไม้แก้ว
เหา ก็หลายตัวอยู่
เหาก็ได้ตัวอยู่
จ้ะ
โอ้ยบ่ฮู้จำนวนติซั่น
หนูจำนวนเหามันเยอะ
เหาเยอะเลย
จ้ะ
ในหัวน้องไม้แก้วนั่นบ่
จ้ะ
โอ้ จังไดต่อบาดนี่
หนู ก็
หึ
เลย หวีลงเรื่อยๆมันก็เลยท่วมฟ้าสีเลย
อืมท่วมฟ้าเลย
จ้ะ
โอ้ท่วมฟ้าสิท่วมแนวใส่นั่นบ่
จ้ะท่วมแนวใส่
อืมครับครับครับสิแปลเป็นเลขตัวใดเนาะบาดนี้ฮู้ตัวเลขอยู่บ่บาดนี้น้องไม้แก้ว
บ่ฮู้จ้ะ
ฝันแค่นี้
ยังบ่ทันจบได
เอาเว้าอีกเบิ่งครับ
เพิ่นก็เหาบางโตก็กระโดดหนีออกไป
กระโดดหนีออกไปทางนอก
จ้ะ
อืม ได้ฆ่าเหาจักตัวแล้วน้องไม้แก้ว
หาเหา เดี๋ยวคิดแป๊บนึง ประมาณ 12 ตัว
ประมาณ12ตัว
จ้ะ
โอ้เอา12ตัวเนาะ
นอกนั้นกระโดดหนีออกไปหมดเลย
นอกนั้นกระโดดหนีออกไปเบิดเลย
จ้ะ
ครับผม เอา12ตัวเด้อครับท่านผู้ชมเนาะ จังไดอีกบาทนี่
ที่นี่แม่หนูกะ ไป ออกไปข้างนอกไปซื้ออาหาร หนูก็นอนทาอยู่บ้าน
ครับ
หนูก็นอนทาอยู่บ้านหมู่หนูก็มาหาอยู่บ้าน
ครับ
หมู่ที่เอาเหาใส่ผมหนูอ่ะ
อืมครับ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 
หมู่หนูก็มาหาอยู่บ้านที่นี่ก็มาไก่หนูแล้วแม่หนูมาหมู่หนูก็ออกไป
โอ้ ครับ
แต่ว่า
แต่ว่าแนวใดอีก
เหา มันก็เข้ามาในหัวเรื่อยๆจ้ะ
หัวเฮามันก็เข้ามาในหัวคือเก่า
จ้ะแล้วที่ แม่ก็ปิให้ เราก็ปิให้ประมาณ สองได้สองโตจ้ะเพราะว่ามันติดแค่สองโต
หึแนวใดก่อนนะ
มันติดแค่หนึ่งโตแม่ก็ปิออกให้หนึ่งโต
มันติดหัวหนึ่งตัว
จ้ะ
แน่หันว่าขาเฮาไป12ตัว
ค่ะเขาไป12โตหมู่ก็มาอีกแม่จ้ะ
หมู่มาอีกเพิ่มอีกตัวหนึ่ง
หมู่มาอีก
หมู่มาเพิ่มอีกในหัวอีกตัวหนึ่ง
จ้ะ
โอ้ห่วยห่วยสิเป็นบ่มัน112บ่เนาะครับท่านผู้ชม <laughs>
<laughs>
โอ้ หัวห้าหัวหกเนาะ คันถ้าแปลเป็นตัวเลขก็ดีเนาะครับท่านผู้ชม มีไข่มานำบ่น้องไม้แก้ว
ไม่ใครนั่นเลยจ้ะ
อืม
เป็นลูกกลมๆเลย
ไข่เหานั่นน่ะ
จ้ะลูกกลมๆเลย
อืม วงกลมนี่ก็สิบ่เป็นศูนย์บ่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เป็นตัวใดเนาะเดี๋ยวบ่าวแอม ให้น้องไม้แปลเบิ่งแปลเป็นบ่น้องไม้แก้ว
แปลได้แค่ศูนย์ตัวเดียว
โอ้แปลได้แค่เลขศูนย์
จ้ะมันหาวันเกิด
มันวงกลมเนาะไก่เหาโอ้ยครับท่านผู้ชมไก่เหาวงกลมเด้อครับท่านผู้ชมน้องไม้แก้วแปลได้แต่เลขศูนย์ว่าซั่น ก็ให้ FC แปลให้น้องไม้แก้วให้เด้อเนาะครับเนาะแปลซอยกันครับเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แต่บ่าวแอมเราทงนี่ว่า หัวห้า เหาก็ห้าหัวก็ห้า ห้าหกหกห้าบ่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาเลขศูนย์มาใส่560ไปซั่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็ขาเหา12ตัว อาจสิเป็น12ก็ได้ เพิ่มเข้ามาอีกตัวหนึ่งแม่นบ่น้องไม้แก้ว
จ้ะ
ใส่112เนาะ ฝันจังไดอีกบ่ครับบาดนี้
เมื่อฝันแล้วหนูก็ตื่นขึ้นมาเลย
ตื่นขึ้นมาเลย
จ้ะตื่นขึ้นมาหนูก็สายแล้วหนูก็เลยรีบไปโรงเรียน
โอ้ครับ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  อันพี่มีลูกอ่อนเพิ่นมาหาบ่น้องไม้แก้ว
ที่แม่ลูกอ่อนเพิ่นก็อยากมาหาอยู่
บ่
มาหาอยู่แต่ว่าบ่ได้บอกเลข
บ่ได้ บ่ได้บอกเลข
เพิ่นเอาลูกมาเล่นนำ
โอ้ครับครับ ฝันเห็นแต่เหาขึ้นหัวเนาะ
จ้ะ
อืมครับเป็นตัวใดเนาะเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ให้ FC คอมเมนต์บอกบ่าวแอมเราทงนำไปเด้อครับท่านผู้ชมเนาะน้องไม้แก้วเพิ่นฝันแนวนี้ครับท่านผู้ชม ครับเนาะอันนี้ก็อยู่ข้างศาลคือเก่าเพิ่นล่ะครับนี่น้องสาพูนทางพุ่นมีพญานาคขึ้นมาหาบ่น้องไม้แก้ว
ก็มีอยู่จ้ะ
พญานาคก็มีมาหาอีก
จ้ะเพิ่นมาเล่นนำ
มาเล่นน้ำแนวใดน้องไม้แก้ว
พญานาคตัวน้อยๆที่ขึ้นมาเล่นของเล่นกับหนูจ้ะ
โอ้บ่
จ้ะ
ครับเพิ่นมาว่าจังไดบ่มาบอกเลขบ่
เพิ่นมากับพ่อกับแม่เพิ่นเลย
จักโตมาจักโต ทั้งหมด
หนูคิดแบบ
อืม
มา สามตัว
พญานาคสามโต
จ้ะ พ่อแม่เพิ่นแล้วก็ ลูกพญานาคที่มาเล่นกับหนู
โอ้ครับพญานาคสามตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เอาก็เบิ่งไว้เนาะครับไปเอาน้ำเหานี่ล่ะเนาะครับท่านผู้ชม พญานาคก็ แล้วแต่ FC สิแปลเอาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ น้องไม้แก้วฝันมื้อใดครับนี่น้องไม้แก้ว
ฝันเมื่อคืนนี่จ้ะ
โอ้ฝันเมื่อคืนนี่เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ โอ้ยก็ขอขอบคุณน้องไม้แก้วได้หลายมีหยังอีกบ่ครับน้องไม้แก้ว
มีอยู่จ้ะ
มีหยังอีกบาดนี้
มีพญานาคเพิ่นเหงา เหงามันสีแดงนำ
เงามันสีแดงงอนบ่งอนบ่
จ้ะ หงอนสีแดงพ่อสีแดงส่วนแม่มันสีขาว
โอ้แม่เพิ่นตัวเอิ้นท่านพญานาคปู่พญานาคเนาะ
ปู่พญานาค
ครับอย่าเอิ้นมันเด้อจะบาปเข้าใจบ่
ใจอยู่จ้ะ
ครับผม นี่ล่ะ ปู่พญานาคแม่คุณแม่พญานาคเนาะท่านผู้ชมเนาะ
จ้ะ
ย่าปู่ย่าเขาเอิ้นพญานาคเนาะครับน้องไม้แก้วเนาะครับเนาะ นี่ล่ะเพิ่นมาเล่นสามตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะแม่นบ่ครับน้องไม้แก้ว
แม่นอยู่จ้ะ
ครับผมโอ้พี่แม่ลูกอ่อนก็มาแต่สิ่สำคัญนี่เหาเนาะน้องไม้แก้วเนาะ
จ้ะ
ครับผม
พ่อแม่ของ เพิ่นพ่อแม่ของลูกพญานาค
อืม
แม่ของเพิ่นเป็นตัวสีขาวเลย
โอ้ตัวสีขาวเนาะครับเนาะ
ส่วนพ่อก็เป็นตัวสีทอง
โอ้สีทองครับครับครับโอ้พญานาคสีทองลูกสีหยังบัดนี่
จ้ะ กะลูกสีลุงสายลุงมันลุงกินน้ำนะจ้ะ
โอ้ครับครับครับสีมันสายลุงกินน้ำเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ น้องไม้แก้วฟันหลายอย่างแห้งครับท่านผู้ชมกระเปเอาเด้อเนาะครับท่านผู้ชม บ่าวแอมมาทงกา หาไปฝาก FC ครับบัดหามิโชคกับน้องไม้แก้วครับ ขอบคุณครับน้องไม้แก้วขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาแอมมาตรงกับสิจดตัวเลขไปให้แคปหน้าจอเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เลขของน้องไม้แก้วครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของน้องไม้แก้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็แคปหน้าจอไว้ครับปัญหาไม่โชคไม่ลาภกับน้องไม้แก้วครับท่านผู้ชม น้องไม้แก้วนี่ฝันว่าเหาขึ้นหัวหมูเอาเหาจับเหาใส่หัวครับท่านผู้ชม หมูจับเหาใส่หัว บ่าวแอมละทงนี่แปลเป็นเลขให้เนาะครับเนาะน้องไม้แก้วเพิ่นก็บ่ฮู้จักสิแปลเพิ่นฝันจังซี่เพิ่นว่าครับท่านผู้ชม ก็แปลเป็น560เนาะครับเนาะไข่เหานี่เป็นวงกลมๆครับ หัว5หัว6ก็ใส่560เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ตัดเลนนํครับท่านผู้ชม ตัดเลน60 56ครับท่านผู้ชมเนาะกลับหน้ากลับหลังครับท่านผู้ชมเนาะ แม่คาเหานั่นน่ะแม่เด็ดเหานั่น12ตัวครับท่านผู้ชม เด็ดเหาออกไปแล้ว หมูเอามาใส่อีกตัวหนึ่งครับก็เลยจับใส่ครับ112 112เนาะครับเนาะ ก็ตัดเลนนํครับ11 12ไปซั่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ อัน260นี่ก็คือน้องไม้แก้ว เพิ่นฝันว่าได้ไปซื้อเนื้อย่างกับแม่ไปตลาดเนาะครับเนาะ ผี กระโดดขึ้นซ้อนท้ายครับ แนมเบิ่งทะเบียนรถเพิ่นเห็นตัวแดงจึงคืง260 260เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ลองเอาไปเสี่ยงโชคลองเบิ่งกับน้องไม้แก้วครับงวดวันที่1สิงหาคมพศ2565ครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เบาแอมเราทงกะลาท่านผู้ชมไปก่อนเด้อครับให้มีโชคใหญ่กับน้องไม้แก้วครับ สวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ ครับผมท่านผู้ชม เดี๋ยวเบาแอมเราทงนี่ก็มีของดีมาฝาก FC คือเก่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะไปเบิ่งกันครับ เบาแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว
ลูก
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราตรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับ ลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ